ช่วงนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฤดูหน่อไม้ก็มาเนาะค่ะ พร้อมฝน มื้อนี้ยายมอนมามุดกอไผ่หาวัตถุดิบค่ะ ว่าอยากกินผัดเผ็ดหน่อไม้ ใส่ปลาหมึก ใส่หมูสับเบิ่งกันนะ ผัดพริกแกงนะคะ เลยมาด้อมๆ มองๆ แถวกอไผ่ มีกอเดียวนี่ล่ะค่ะ หาเบิดกอก็ได้สามหน่อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นไผ่กิมซุงเนาะค่ะเนาะ ได้สามหน่อ เฮาก็ไปต้มให้จืดค่ะ ต้มจนจืดแล้ว ก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ ปอกเปลือกแล้วนะคะ เฮาก็จะมีพริกนะคะ แล้วก็หน่อไม้ต้ม เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ จั่งซี้นะคะ ใช้เวลาจักหน่อยค่ะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ น้อยๆ ผัดพริกแกงหน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดค่ะ เมนูประจำฤดูกาลก็คือหน่อไม้เนาะค่ะ นอกจากเห็ดก็มีหน่อไม้ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริกแกง พริกลูกโดดอีกล่ะค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาหมูลงไปผัดใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะ หมูกับปลาหมึก ผัดใส่พริกแกงค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดซะก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมู เอาปลาหมึกลง ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสฝาเขียวค่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยชิมใหม่เนาะค่ะเนาะ พอเนื้อสุกแล้วก็ผัดหน่อไม้ค่ะ เอาหน่อไม้ผัดลงนะคะ พร้อมลูกโดด ผัดให้เข้ากันค่ะ ชิมรสที่เฮาใส่เครื่องปรุงเมื่อกี้ ว่ามันถูกปากบ่นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบค่ะ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ กับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ค่ะ กินง่ายๆ สไตล์ยายมอนอีกค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินนำกันค่ะ เมนูตามฤดูกาล หน่อไม้สดค่ะ